เลิกเล่นได้แล้ว
คนเขาลือกันว่าเองหนังเหนียว หรือว่า พญาสมิงเหล็กไม่ได้อยู่ที่ตัวของเองแล้ว อาจารย์ อาจารย์ไอ้เชิดไอ้ชัย ไปขวางพวกมันไว้
ไอ้เหม แม้แต่พี่น้องศิษย์ร่วมสำนักมึงก็ฆ่าได้ มึงไม่มีวันตายดีแน่
ไม่ใช่แค่พี่น้องหรอกเว้ย อาจารย์ กูก็ฆ่าได้ เพราะความอยุติธรรมที่ทำกับกูมาตลอด เมื่อไม่เคยเห็นค่ากัน ก็ไม่ต้องเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันอีกต่อไป
ไอ้ทองสุก มันเอาหนังหน้าผากเสือไปซ่อนไว้ที่ไหนกันแน่ หรือว่าไม่ได้อยู่ที่ตัวมัน เฮ้ย เสียดายจริงๆหนังหน้าผากเสือ คือสิ่งที่ข้าปรารถนามาทั้งชีวิต ที่จะได้ครอบครอง หรือความจริงแล้ว มันเป็นแค่ข่าวลือ หนังหน้าผากเสือและพญาสมิงเหล็ก ไม่ได้อยู่ที่ตัวไอ้ทองสุก
มันไม่ใช่ข่าวลือ มันเป็นเรื่องจริง ไอ้ทองสุกมอบพญาสมิงเหล็กให้ไอ้ไพรไปละ ส่วนหนังหน้าผากเสือ ข้าไม่เห็นไอ้ไพรมันจะพูดถึงอะไร
อย่างนั้นหรอกเหรอ <laughs> แสดงว่าไอ้ไพคือศิษย์เอกของไอ้ทองสุก เสียดายไม่ใช่เองนะไอ้เหม
ไม่เป็นไร ต่อให้ไอ้ทองสุกไม่มอบพญาสมิงเหล็กให้กับข้า ข้าก็จะชิงมันมาจากไอ้ไพรเอง
เองไม่มีวันได้ครอบครองพญาสมิงเหล็กหรอก
ทำไม
เพราะพญาสมิงเหล็ก มันจะเลือกผู้ครอบครองเอง
ถ้ามันยังจะเลือกผู้ครอบครอง เพราะฉะนั้นข้าก็ยังมีสิทธิ์
เองไม่มีวันถูกเลือกหรอกไอ้เหม เช่นเดียวกับข้า ที่ไม่มีสิทธิ์แตะต้องพญาสมิงเหล็ก
เพราะอะไร
ผู้ครอบครองพญาสมิงเหล็ก ต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ เองก็น่าจะรู้ดีนะ ว่าจิตใจของเองมันขาวหรือดำ ไปกันเถอะ ไอ้เหม
ข้าต้องเป็นที่หนึ่ง ข้าจะไม่เป็นที่สองรองใคร พี่เชิดพี่ชัย พี่เข้าใจสาเหตุที่ฉันต้องฆ่ามันใช่ไหม
ข้าไม่เคยนับว่ามันเป็นอาจารย์อยู่แล้ว
มันเอาแต่ใช้พวกข้าไปหาสมุนไพร ไม่เคยสอนวิชาให้พวกข้าเลย
ถ้าพี่ทั้งสองไม่รังเกียจ ก็ร่วมเดินทางไปกับข้า
ไม่มีใคร ล่วง